สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำหมูปิ้งนมสดค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือสันนอกนะคะ สันนอกหมู เอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วส่วนใหญ่ที่เขาทำขายกันเนี่ย เขาก็จะมีมันเนาะ มีมันแข็งๆอ่ะแทรกอยู่ แต่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราจะใช้เป็นหมูสามชั้นแทนนะคะ หมูปิ้งนมสดก็ต้องแน่นอนก็ต้องมีนมสดนะคะ เครื่องปรุงก็มี3เกลอนะคะ มีกระเทียม พริกไทย รากผักชี แต่เราไม่ได้ใช้พริกไทยเม็ดนะคะ เราจะใช้พริกไทยป่น เพราะว่ามันจะทำให้ความเผ็ดเนี่ยลดน้อยลงนะคะ อัตราส่วนเดี๋ยวจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรส ซอส แล้วน้ำมันหอย น้ำมันพืช แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ สีสันน่ะ ใครอาจจะใส่เป็นซีอิ๊วดำด้วยก็ได้ แต่เราไม่ค่อยชอบ เราก็เลยจะใช้แค่นี้นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะนวดเอาน้ำมันพืชเนี่ย น้ำมันพืชก็เป็นน้ำมันพืชที่ใช้ผัดนะคะ ใส่ลงไปในหมูนะคะแล้วเราก็จะนวดให้น้ำมันน่ะ มันเข้าไปในหมูนะคะ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เพราะว่าหมูของเราเนี่ย มันจะได้นุ่มขึ้น มันจะไม่แข็งกระด้าง เวลาเราปิ้งเราย่างไปแล้วนะคะ มันจะไม่แข็งกระด้าง โดยการนวด แล้วก็นวดแบบเนี้ย เฟ้นแบบเนี้ย สัก5นาทีนะคะเนี่ย เมื่อเรานวดหมูของเราเนี่ย มันก็จะเริ่มนิ่มตัวแล้วนะ นวดครบเวลา 5 นาทีแล้วนะคะ เนี่ย เราก็จะเตรียม เอาพักไว้ก่อนนะคะ เอาหมูนี่พักไว้ก่อน เราก็จะเตรียมเครื่องปรุงต่างๆลงมาเลยนะคะ ผงปรุงรสนี่ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ไม่กิน ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใส่ก็ได้ นี่คือซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ อัตราส่วนเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะ เอาไปทำขายได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนมสดนะคะ นมสด นี่ ไม่ใช้นมพวกคาร์เนชั่น พวกนมอะไรพวกนั้นเราไม่ใช้นะคะ เพราะนมพวกนั้นมันจะมีไขมันทราน นะ เราใช้นมสดที่กินเลย นมสด ดัชมิล นมสดอะไรโฟโมสอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ นมกล่องเราก็ไม่ใช้นะคะ เราก็ทำส่วนผสม นี่ไม้ที่เราไว้เสียบหมูอ่ะ เราก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เราอาจจะแตะมือชิมดูก่อนนิดนึงก็ได้ เราจะรู้ว่า รสชาติมันโอเคตามที่เราต้องการหรือยัง นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูเนี่ย ที่เรานวดไว้แล้วกับน้ำมันพืช มาใส่นะคะ แล้วก็ นวดให้เขาเข้ากับส่วนผสม จากที่มันเป็นน้ำอยู่เนี่ย ให้มันเข้าลงไปใน ตัวหมูให้หมดเลยนะคะ ต้องไม่เหลือเลยนะ เนี่ยค่ะ นะ ที่เป็นน้ำอยู่มันก็เข้าไปในตัวหมูหมดแล้ว นะคะ หลังจากเรานวดส่วนผสมเข้ากับหมูไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้พลาสติกนะคะ ถุงพลาสติก ตัดมาหรือใช้พลาสติกแรปก็ได้ แต่ การที่เราจะปิดไว้อย่างนี้ มันอาจจะมีอากาศ เข้าไปในนี้นะคะ จะทำให้หมูของเราสีไม่สวย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาถุงพลาสติกเนี่ยแนบนะคะ แนบไปกับหมูของเราอย่างนี้ แล้วก็พักในตู้เย็น1ชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็เอามาเสียบไม้นะคะ เสียบไม้ ไม้นี้ก็ต้องแช่น้ำก่อน แช่ให้มันอิ่มน้ำซะก่อน เพื่อที่เวลาเราเอาไปปิ้งไปย่างเนี่ย มันโดนไฟมันจะ ไม่ไหม้นะคะ ไม้เราจะยังคงอยู่ที่จะไว้ถือเนาะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ หลังจากที่เราพักหมู ได้ครบตามเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูเนี้ย มาเดี๋ยวขอใส่ถุงมือแป๊บนึง เราก็จะเอาหมูของเรามาเสียบไม้นะคะ เสียบ แบบไหนก็ได้แล้วแต่เรา นะคะ แล้วเราก็ จะเอา เนี่ย ที่เป็น3ชั้นน่ะ ใส่ลงไปตรงกลาง แล้วก็จะเอาหมู ปิดท้ายไว้อีก อย่างเงี้ย ไม้ละ5 บาท ที่เขาขายกัน เนี่ยประมาณเนี้ย เนาะเสร็จแล้วเราก็จะเรียงใส่ในกระปุก เนาะ เรียงใส่ในกระปุกแล้วก็เอาพลาสติกเนี่ย พลาสติกเดิมตัวเดิมเนี่ย ปิดทับก็แนบเหมือนเดิมแนบไปกับหมูเหมือนเดิมอย่างเงี้ย นะคะแล้วเอาเข้าตู้เย็นค้างคืนเลยก็ได้ ยิ่ง จะทำให้หมูของเราอ่ะนุ่ม นะจะยิ่งทำให้หมูของเรามันนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างมันก็จะเข้าไปในตัวหมูหมดเลย เนาะ ทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูอีกทีว่า เวลาเราทำหมูเสร็จแล้วเดี๋ยว นี่ค่ะเราเสียบเสร็จแล้วนะคะ นี่คือการเสียบเสร็จแล้ว ได้26ไม้ ขายไม้ละ5 บาทคงขาดทุนนะ เราขายไม้ละ10 บาทเราก็ยังได้แค่นิดเดียวเองถ้าพูดถึงถ้าทำขายนะ ก็คงจะต้องทำแบบ ไม้เล็กกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะเล็กกว่านี้แหละ เนาะ ประมาณนั้นแหละ แต่นี่เราทำกินไงแต่ถ้าทำขายทุกคนก็ไป ดูเองก็แล้วกันนะคะว่าต้องใช้กี่กรัมต่อไม้เนาะ ก็ไปตรวจเอาเองแล้วกัน นะอันนี้เราก็พอเราเสียบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาถุงพลาสติกนี่แหละ ทับไว้อย่างนี้นะคะทับให้แนบไปเลย นะคะแล้วก็เอาเข้าตู้เย็น ช่องธรรมดานะคะ อย่างน้อย4 ชั่วโมงหรือไม่ก็ข้ามคืนไปเลยนะคะ ถ้าข้ามคืนไปเลยเนี่ยรสชาติมันก็จะดีขึ้นหมูเราก็จะนุ่มเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจากการที่เราพักเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาทำกินแล้วมันเป็นยังไงเนาะ จ้ะเดี๋ยวเจอกัน นี่ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ได้เอาหมูไปย่างเป็นบางส่วน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวต้องมาลองชิมดูก่อน ใช่ไหม เห็นไหมคะว่าทำง่ายๆ เราสามารถทำขายก็ได้ อาจจะ เสียบไม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะชิมดูก่อนเนาะ จะบอกว่า เครื่องปรุงอ่ะ มันเข้าไปในเนื้อ แล้วแบบฉ่ำอ่ะ รสชาติดีมากๆเลย สูตรนี้เลยนะ เอาไปทำได้เลย แล้วหมูจะนุ่มมาก นะคะ ค่ะ ฝากไว้นะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะคะ หากเป็นประโยชน์กับ ผู้คนเนาะ เราก็แบ่งปันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ หมูปิ้งนมสดค่ะ